ศิลปะ ข้อ 15 คือศิลปะนะคะ ข้อ 15 คือศิลปะนะคะทุกคน ข้อ 15 คือศิลปะนะคะทุกคน ข้อ 15 เป็นศิลปะนะคะ โอเค
มีและแค่ใจดวงหนึ่งให้เธอคน
ใครพิมพ์เสร็จแล้วนะคะ ต่อด้วยข้อ 16 เลยค่ะ ใครพิมพ์เสร็จแล้วต่อด้วยข้อ 16 เลยค่ะ ใครพิมพ์เสร็จแล้วต่อด้วยข้อ 16 เลยค่ะ พิมพ์เลข 16 เลยค่ะ ใครเสร็จแล้วพิมพ์เลยนะ ต่อด้วยข้อ 16 เลยค่ะ ข้อ 16 นะคะ แอปนะคะ แอปพลิเคชันนะคะ APPS นะคะ เขาใช้คำสั้นๆว่าแอปนะคะ APPS นะคะ ข้อ 16 คือแอปนะคะ ไม่ใช่แอปทักษะออนนะคะ แอปใช่ถูกต้องค่ะ ใครพิมพ์แล้วเดี๋ยวต่อข้อ 17 เลยนะจ๊ะ ใครพิมพ์แล้วเดี๋ยวต่อข้อ 17 เลยนะคะ ข้อ 17 นะคะทุกคน ข้อ 17 เนาะ ข้อ 17 นะคะ Financial Service นะคะ ข้อ 17 Financial Service นะคะ ข้อ 17 หมายความว่า สวัสดีค่ะพี่เจี๊ยบสวัสดีค่ะ ข้อ 17 นะคะ การบริหารทางด้านการเงินนะคะ ข้อ 17 คือการบริหารทางด้านการเงินนะคะ การบริหารทางด้านการเงินนะคะ ทุกคน ข้อ 17 การบริหารทางด้านการเงินนะคะ การบริหารทางด้านการเงินทีนี้ฟังนะคะ 17 ข้อที่บอกไปนะคะ คือคอนเทนต์ยอดนิยม คือคอนเทนต์เป็น popular content นะคะ คือคอนเทนต์ยอดนิยมและมีคนทำเยอะที่สุด 17 อันดับนะคะ 17 อันดับที่ขึ้นต้นโผในแพลตฟอร์มนะ ในช่วงของ part แรก เพราะฉะนั้น 17 ข้อนี้ให้ทุกคนเอามาปรับใช้กับช่องตัวเอง แต่ยังไม่ใช่คอนเทนต์ที่เจริญเติบโตเร็วและประสบความสำเร็จนะคะ เดี๋ยวมารอฟังกัน 17 คอนเทนต์นี้คือ 17 คอนเทนต์ยอดนิยมคนชอบทำคลิปจะขึ้นไวรัลนะคะ แต่ไม่ใช่คอนเทนต์ที่ มีการเจริญเติบโตสูงมากนะคะ มีการเจริญเติบโตสูงมาก เพราะฉะนั้นเอาไปใช้ได้ 17 คอนเทนต์ไม่ใช่ว่าใช้ไม่ได้เผื่อว่าคอนเทนต์ที่เป็นคอนเทนต์ ที่เจริญเติบโตไวจะไม่เหมาะกับเรานะคะ ซึ่งจริงๆแล้วพวกนั้นอยู่ในนี้เลย 8 คอนเทนต์นะคะ 8 คอนเทนต์ที่เหลือจะอยู่ใน 17 คอนเทนต์นี้ แต่ถูกดึงออกมาเป็นตัวเด่นๆ ถูกดึงออกมาเป็นตัวเด่นๆนะคะ 17 คอนเทนต์นะคะ Popular Content นะคะ <coughs> เป็น Popular Content นะคะ พี่ถาสวัสดีค่ะ กำลังทำอยู่ยังไม่ได้พูดแฮชแท็กทีนี้เพียงขออนุญาตทวนแบบเร็วๆนะคะ เพียงขออนุญาตทวนแบบเร็วๆนะคะ ใครที่มาไม่ทันนะคะ ใครที่มาไม่ทันนะคะ Popular Content นะคะ คอนเทนต์ยอดนิยมนะคะของ part แรกนะคะ คอนเทนต์ยอดนิยมของ part แรก part 1ไตรมาส1นะคะ สวัสดีค่ะสลีป ค่ะพี่เดี่ยวไทยทำสวัสดีค่ะ คอนเทนต์นะคะ <coughs> คอนเทนต์ popular นะคะ popular content หรือคอนเทนต์ยอดนิยมนะคะ คอนเทนต์ยอดนิยมที่คนนิยมทำกันมากที่สุดนะคะ 17 ข้อ พูดเลยนะคะ เพราะว่ามีคนที่มาไม่ทันด้วย เพียงขอพูดเร็วหน่อย เพื่อที่จะได้ไปสู่ 8 หัวข้อหลัก และจะได้ให้แฮชแท็กในหัวข้อที่มันปังจริงๆ นะคะ ข้อที่1นะคะ ทวนอีกรอบหนึ่งนะคะ ใครที่พิมพ์ไปเมื่อกี้แล้วจดไว้ พี่วิไลสวัสดีค่ะ ใครที่พิมพ์แล้วจดไว้เมื่อสักครู่นะคะ ใครที่พิมพ์แล้วจดไว้เมื่อสักครู่นะคะ ช่วยพิมพ์ทวนให้เพียงด้วยเนาะ ช่วยพิมพ์ทวนให้เพียงด้วย ใครที่พิมพ์ไม่ทันรอบนี้ไปไวนะคะ อัดหน้าจอไว้เลยนะคะ อัดหน้าจอไว้เลยนะคะ Popular Content 2023 17 อันดับที่เป็นคอนเทนต์ที่คนนิยมทำกันมากที่สุด นะคะ มันจะติดโพลในนี้นะคะ เพราะฉะนั้นทุกคนจดนะ เพราะฉะนั้นทุกคนจดนะคะ คอนเทนต์แรกนะคะ New and Entertainment นะคะ คือข่าวและบันเทิงนะคะ ใครพิมพ์ได้ช่วยพิมพ์นะคะ ดันฟีดให้เพียงด้วยเจตุกสวัสดีค่ะ ใครพิมพ์ได้ช่วยพิมพ์พิมพ์อย่างเงียบนะคะ ใครพิมพ์ได้ช่วยพิมพ์หน่อยนะคะ ข้อ2นะคะ ข้อ2นะคะ ถ้าพิมพ์ตัวหนังสือไม่ทันพิมพ์ตัวเลขช่วยนะคะ ถ้าพิมพ์ตัวหนังสือไม่ทันพิมพ์ตัวเลขช่วยนะคะ ข้อ2นะคะ เกมนะคะ เกมนะคะ รูปแบบของการเล่นเกมต่างๆนะคะทำเป็นคลิปนะคะ เป็นคอนเทนต์อันดับ2ต่อไปคอนเทนต์อันดับ3นะคะ ทุกคนทักทายเจ๊ตุ๊กด้วยนะคะ คอนเทนต์อันดับ 3 นะคะ คือ Food and Beverage นะคะ คอนเทนต์อันดับ 3 คือ Food and Beverage ก็คืออาหารและเครื่องดื่มนะคะ อาหารและเครื่องดื่มนะคะ อาหารและเครื่องดื่มนะคะ ต่อไปคอนเทนต์อันดับ 4 นะคะ คือ Music and Dance นะคะ เป็นเพลงและการเต้นนะคะ Music and Dance นะคะ คือเพลงกับการเต้นนะคะ ข้อ 5 นะคะ Beauty and Personal Care นะคะ คือเรื่องของความงามแล้วก็สุขภาพทั่วไปนะคะ ข้อ 5 นะคะ เรื่องของความงามนะคะ ข้อ 6 นะคะ กีฬาและกิจกรรมกลางแจ้งนะคะ Sport and Outdoor เนาะ กีฬาและกิจกรรมกลางแจ้งนะคะ กีฬาและกิจกรรมกลางแจ้งนะคะ ต่อไปข้อ 7 นะคะ สวัสดีค่ะหมามาสวัสดีค่ะ นะคะสวัสดี user นะคะ ต่อไปนะคะ ข้อ 7 นะคะ สัตว์เลี้ยงค่ะ ต่อไปสัตว์เลี้ยงค่ะนะคะ ต่อไปข้อ 7 สัตว์เลี้ยงนะคะ ต่อไปข้อ 8 นะคะ ข้อ 8 นะคะ education นะคะ การศึกษานะคะ ข้อ 8 นะคะ education การศึกษานะคะ ข้อ 8 คือการศึกษานะคะทุกคน ข้อ 8 คือการศึกษานะคะ ข้อ 9 นะคะ baby and kid นะคะ baby and kid นะคะ พี่เล็กสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ข้อ 8 ข้อ 8 การศึกษานะคะ ข้อ 9 นะคะ baby and kid นะคะ ไม่เป็นไรจ้ะพี่เล็กไม่เป็นไรค่ะว่างก็เข้ามานะคะ นะคะ ข้อ 10 นะคะ รถยนต์ค่ะ automobile นะคะ รถยนต์นะคะ ข้อ 10 คือรถยนต์นะคะ <coughs> ขอบคุณพี่ดาสำหรับค่า ข้อต่อไปนะคะ ข้อ 11 นะคะ เครื่องแต่งกายและเครื่องประดับค่ะ เครื่องแต่งกายและเครื่องประดับค่ะ ข้อ 11 เครื่องแต่งกายและเครื่องประดับนะคะ ข้อ 12 นะคะ DIY กับบ้านและสวนนะคะ DIY กับบ้านและสวนนะคะ DIY กับบ้านและสวนนะคะ ข้อ 13 นะคะ เทคโนโลยีและเครื่องใช้ไฟฟ้านะคะ Tech and Electronic นะคะ Tech and Electronic นะคะ ข้อ 13 นะคะ Travel การท่องเที่ยวนะคะ ข้อ 13 Travel การท่องเที่ยวนะคะ ไม่ใช่ ข้อ 13 คือ เพียงน่าจะพูดเลขผิดข้อ 13 คือเทคโนโลยีและเครื่องใช้ไฟฟ้านะคะ ส่วนข้อ 14 นะคะ คือ travel การท่องเที่ยวนะคะ ข้อ 15 art นะคะ ศิลปะ ข้อ 15 คือศิลปะนะคะ art นะคะ ARTS art นะคะ ศิลปะ ข้อ 16 แอปนะคะ APPS แอปนะคะ พวกแอปพลิเคชันนะคะ ส่วนข้อสุดท้ายข้อ 17 นะคะ financial service นะคะ คือการบริการทางด้านการเงิน จบนะคะ ทีนี้ต่อไปนะคะ